สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพังพรรณรายนะคะ วันนี้ก็เดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะ มาติดตามดูน้องด้วยค่ะ คุณตาเดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะ เห็นงัวสิ สาวน้อยขนสีทอง เดินไปแล้วก็เดินกลับก็ได้ตา เดินกลับไปก็ได้ โอ้ย ยายเดินไม่ทันเลย ยายเดินไม่ทันน้องเลย โอ้ กลับแล้ว กลับแล้ว ไป มา มา กลับมา มา สาวน้อยผมสีทอง ตรงนี้น้ำประปารั่วเด้อนี่
ตรงใด เฮ็ดหักมันก็รั่วแล้วเนาะ
มาที่เห็ด
มา
เอา ก็เอาหมามาผูกเนาะ งัวมา
เอา
เอา ยายเดินก่อนทีนึง ยายเดินออกก่อนทีนึง
พุ่นไปเข้าพุ่นเลย ไปสิไป เอา อ้าว เนี่ย ฮะ
เออ ตาตัดหญ้าไปหมดแล้วนี่ ตาตัดหญ้าไปหมดแล้ว หญ้าน้องพรรณรายหมดแล้ว
กินวะ กินมั้ง
หมามากินหมดเหรอ
กินหมดแล้วเนาะ มา
ไม่กินแล้วตาไป ไม่เอา น้องไม่กินแล้ว ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย ไป ตามตาไป อุ๊ย ตามไม่ทันแล้ว มุดไปละ เราก็มุดมาทางนี้ มุดมาทางนี้
มาสินะ มา มา เอา เอา มา กินมา เอา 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 จับหัวก่อน เอา เออ เรื่องตามนี้เลย อ้าว อี ฮะ
สาวน้อยตัวซนเรา ค่ะ ก็มาถึงที่น้องอยู่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพังพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ คลิปวันนี้ฝากไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าติดตามน้องใหม่นะคะ สวัสดีจ้า
ถ้ามีคนนี่พา